สวัสดีครับ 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 เจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้ผมก็มีพระเครื่องนะครับ พระเครื่องหรือวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ พระเครื่องหรือวัตถุมงคลนะครับนี่ครับ พระ ผง แป๊บนึงนะครับผู้ใส่แว่นก่อนอ่านตามมองไม่เห็น พระผงพุทธเจริญพรพระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับ พระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับนี่ครับตามนี้เลยครับพระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวนะครับ ในงาน ในงาน บุญ บูรพาจารย์นะครับสิบสิงหาปีหกหกนะครับ ทอดต้นพระป่าวัดเจริญสัต ตทาราช สกลนะครับ สกลนครนี่ครับ พระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับพระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับนี่ครับ ราคาเบาๆมาแบ่งปันเลยมามาราคาเบาๆพร้อมกล่องเดิมนะครับมาแบ่งปันเลย แกะซีลหมดแล้วนะครับต้องย้ำว่าแกะซีลหมดแล้วนะครับพระผงชุดนี้แกะซีลหมดแล้วนะครับ แกะซีลหมดแล้วนะครับแป๊บนึงครับ แป๊บนั้นผมตั้งกล้องก่อนอ่ะ อืม แกะซีลหมดแล้ว มีแบ่งอยู่ประมาณสักสิบห้าองค์ได้นะครับมีแบ่งประมาณสักสิบห้าองค์ขออนุญาตเรียงแป๊บ มีแบ่งประมาณสักสิบห้าองค์นะครับนี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะซีลแล้วก็แกะซีลนะครับ พระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับรุ่นพระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับ รุ่นพระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ ปีหกหกนะครับปีหกหกนะครับนี่ครับ มวลสารชุดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ มวลสารชุดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเขียนด้านหลังว่าเจริญทรัพย์นะครับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับ รุ่นเจริญทรัพย์นั่นเองครับแล้วก็มีผสมพลอยนะครับหรือแร่นะครับแป๊บนึงนะครับผมจะส่งให้
สไตล์อีโก้
นะครับ นี่ครับผสมแร่นะครับเห็นไหมครับ แร่หรือพลอยติดทางด้านหลังนะครับที่ในมวลสารนะครับนะครับ ได้ก็ผสมเศษจีวรนะครับ มวลสารดีมากเลยครับพระชุดนี้พระชุดนี้นะครับผสมเศษเศษจีวรนะครับหลวงปู่มหาศิลาครับ นี่ครับผสมเศษจีวรนะครับเห็นไหมครับ ก็คือเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ พิมพ์พระพุทธตามที่เห็นนี่เลยครับเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ พิมพ์พระพุทธตอกหมายเลข number ชัดเจนครับตอกหมายเลข number ชัดเจนนะครับ หมายเลข number ชัดเจนนะครับสามเจ็ดสามเก้าอันนี้ครับ องค์นี้คือสามเจ็ดสามเก้าครับนี่ครับ ก็มวลสารผสมเศษจีวรนะครับเห็นไหมครับเศษจีวรจะติดตามองค์พระนะครับ เศษจีวรนะครับแล้วก็แร่นะครับ แร่พลอยอะไรประมาณนี้ครับมวลสารแร่พลอยประมาณนี้ครับ ด้านหน้าก็เป็นพระพุทธนะครับเขาถึงเรียกว่า พระผงพุทธนะครับเจริญทรัพย์นะครับนี่ครับและด้านหลังเห็นว่าเจริญทรัพย์นะครับ นี่ครับ พระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับจะสร้างปีสองห้าหกหกนะครับตามหน้ากล่องนี้เลยครับจะสร้างปีสองห้าหกหกนะครับ นะครับตามหน้ากล่องนี้เลย ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคายังเบาอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคายังไม่แรงนะครับราคายังเบาๆอยู่ครับ ราคายังเบาๆนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับนะครับ สามเจ็ดสามเก้าอันนี้สามเจ็ดสามเก้าเดี๋ยวผมให้ดูองค์อื่นนะครับ เนื้อมวลสารก็ผสมได้ดีมากเลยครับผสมเศษจีวรของหลวงปู่นะครับ ผสมเศษจีวรของหลวงปู่นะครับก็นี่ครับ เป็นแร่นะครับเป็นแร่เห็นไหมครับเศษจีวรแล้วก็แร่พลอยนะครับ แร่พลอยนะครับ นี่ครับแร่พลอยครับเป็นพลอยนะเห็นไหมครับ เป็นพลอยติดตามองค์พระที่เขากดมากันเนื้อนะครับอยู่ในองค์พระนะครับแร่พลอยนะครับ และเศษจีวรของหลวงปู่ครับติดตามองค์ทั่วหมดเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับตามด้านข้างในทั่วเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับแร่พลอยนะครับ พระองค์นี้จุดจุดพิจารณาง่ายๆก็คมชัดลึกนะครับพระองค์นี้ไม่พระชุดนี้ไม่น่าจะมีเก๊ออกมาครับณปัจจุบันนี้ครับ พระชุดนี้เล่นง่ายครับไม่น่าจะมีเก๊ออกมาครับณปัจจุบันนี้ครับ มีหมายเลขตกต่อแบบชัดเจนนะครับมียันอักขระนะครับด้านข้างด้านข้างครับแล้วก็มีหมายเลข ต่อแบบชัดเจนนะครับปีนี่ครับสามเจ็ดหนึ่งสองครับ เป็นยิงเลเซอร์นะครับสามเจ็ดหนึ่งสองครับนี่ครับ ครับ เห็นไหมครับ สวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลยพระสวยเดิมนอนกล่องเลยครับ พระสวยเดิมนอนกล่องเลยครับแต่ ต้องบอกก่อนว่าแกะซีลแล้วนะครับแกะซีลแล้ว พระสวยเดิมนอนกล่องครับแต่ต้องขออนุญาตบอกว่าแกะซีลถ้าเกิดยังไม่แกะซีลจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแกะซีลแล้วนะครับแกะซีลแล้วนะครับ ครับเป็นพระผงอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าสะสมครับ แล้วก็ราคาถือว่ายังไม่แรงเท่าไหร่ครับยังไม่แรงนะครับ ราคายังแตะได้ยังไม่แรงครับนี่ครับ เนี่ยมวลสารผสมแล้วผมให้ดูองค์อื่นองค์ต่อไปนะครับนี่ครับ องค์ต่อไปอันนี้ยังไม่ได้แกะซีล นี่แกะซีลแล้ว องค์นี้ก็จะเจอ เศษจีวรเยอะหน่อยครับเห็นไหมครับติดทั่วองค์ครับองค์นี้น่าเจอเศษจีวรเยอะหน่อยครับ ติดทั่วองค์เลยครับด้านหน้าเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ อันนี้หมายเลขโค้ดแปดสอง แปดหก ใส่แว่นยังตาไม่ค่อยดีนะผมต้องใส่สองกล้องนะ แปดสองแปดหกนะครับหมายเลขแปดสองแปดหกนะครับ ครับ พิมพ์พระพุทธนะครับ แต่องค์นี้พิเศษ พิเศษคืออะไรลองดูดีๆครับ นี่ครับมีติดกระตุด หนึ่งดอกนะครับติดกระตุดหนึ่งดอกนะครับนี่ครับ กระตุดทองแดงหนึ่งดอกนะครับ ซึ่งองค์ก่อนไม่มีนะครับอ๋อที่เขาลุ้นเนื้อคงจะลุ้นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจครับที่ลุ้นเนื้อนี่เป็นอันนี้ติดพลอยครับติดพลอยหรือเม็ดแร่ธาตุอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นกระตุดนะครับอันนี้เป็นกระตุด มีทั้งแบบลุ้นเนื้อและไม่ลุ้นเนื้อนะครับมีทั้งแบบลุ้นเนื้อทั้งไม่ลุ้นเนื้อนะครับจะเอาแบบไม่ลุ้นเนื้อก็ได้นะครับหรือจะเอาแบบลุ้นเนื้อก็ได้นะครับผมจัดให้นะครับ ผมจัดให้นะครับในในราคาแบ่งปันกันเลยนะครับนับราคาแบ่งปันกันเลยนะครับเอาแปดร้อยห้าสิบบาทพอครับ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทพอ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเอาแปดร้อยห้าสิบบาทพอ พระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับพระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับมีทั้งแกะแกะซีล และไม่แกะซีลนะครับเป็นแบบนี้นะครับข้างด้านในนะครับ พระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับพระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทปีสองห้าหกหกนะครับปีสองห้าหกหกนะครับ มีหมายเลขยิงเลเซอร์ไว้ข้างๆด้านข้างนะครับแปดสองแปดหกนะครับอันนี้แปดสองแปดหกนะครับ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทพอ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทพอ ของมีจำนวนจำกัดนะครับมีประมาณแบ่งประมาณสักสิบห้าองค์นะครับมีแบ่งจำนวนจำกัดนะครับโอ้อันนี้ ใส่ถุงซีลไว้เลย อืม อันนี้ใส่ถุงใส่ถุงไว้เลย ผมประกันพระแท้ทุกกรณีนะครับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับในราคาแบ่งปันนะครับในราคาแบ่งปันนะครับเล่นหากับผมซื้อขายกับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ผมประกันพระแท้ให้นะครับประกันพระแท้ให้นะครับ ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลยนะครับสบายใจนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ สามหก เก้าหกอันนี้สามหกเก้าหกนี่ครับเศษจีวร ติดตามองค์พระนะครับ ด้านหลังก็เป็นแร่พลอยนะครับ แร่พลอย สวยเดิมเลยพระสวยเดิมเลยเอาแปดร้อยห้าสิบบาทพอ แบ่งบูชาองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาทพอ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทพอครับแปดร้อยห้าสิบบาท พี่ๆท่านใดสนใจเอาแปดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทพอ จัดส่งฟรีอุ้ยตกจัดส่งฟรีทั่วไทยครับจัดส่งฟรีทั่วไทยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับและก็ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ เอาองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาทครับแปดร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้ก็หนึ่งโอ้น่าจะสร้างหมื่นกว่าองค์นะครับ น่าจะสร้างหมื่นองค์อันนี้เลขหนึ่งสองสี่หกศูนย์นะครับ น่าจะสร้างหมื่นกว่าองค์นะครับต้องมีนะครับหมื่นกว่าองค์ต้องมีนะครับเพราะว่าเป็นเลขที่หมื่น หมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบแล้วครับอันนี้ นี่ครับนี่ครับ แปดร้อยห้าสิบบาทพอครับแปดร้อยห้าสิบบาทพอจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เอาองค์ละแปดร้อยห้าสิบนะครับองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาทพอ แปดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับเอาแปดร้อยห้าสิบบาทพอ
เดินจนสะดุดล้มแล้วไม่อยากบอกว่า
พระผงพุทธเจริญทรัพย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวครับเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวครับที่ระลึกในงานบุญบูรพาจารย์สิบสิงหาคมสองห้าหกหกนะครับ ทอดต้นพระป่าสามัคคีวัดเจริญศรัทธา ศรัทธาราชนะครับอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับวัดเจริญศรัทธาราชนะครับ นี่ครับหลวงปู่มหาศิลาเสกนั่นแหละครับเสกนั่นเองนะครับเสกนั่นเองนั่นแหละครับ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทครับองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาท นี่ครับมวลสารดีนะครับมวลสารดีมีแร่พลอยด้วยนะครับ มีแร่พลอยด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์ด้านหน้าเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับนี่ถือว่านี่เป็นพระพุทธนะครับด้านหน้านี่ครับ แล้วก็ผสมจีวรของหลวงปู่นะครับผสมจีวรของหลวงปู่นะครับ ติดเกือบทุกองค์นะครับต้องย้ำว่าติดเกือบทุกองค์นะครับที่เหลืองๆนี่คือจีวรของหลวงปู่นะครับ ซึ่งเป็นของที่เป็นมีสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ มีสิริเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ คู่ควรน่าบูชาอะไรประมาณนี้เลยครับประมาณนี้เลยนะครับ ครับ แปดหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ แบ่งบูชาองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาทพอ แปดร้อยห้าสิบบาทพอครับแปดร้อยห้าสิบบาทพอองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาทมีอยู่สิบห้าองค์เด้อ ใครสนใจก็รีบทักทายเข้ามาเด้อแปดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางก็เอาราคาแปดร้อยห้าสิบนี่แหละครับ แปดหนึ่งสี่หกนะครับอันนี้แปดหนึ่งสี่หก มีบริการเก็บเงินปลายทางก็เอาราคานี้แหละแปดร้อยห้าสิบอันนี้แปดหนึ่งสี่ศูนย์นะครับต้องขออภัยด้วย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สนใจก็ add add ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับนี่ครับ ก็ทุกองค์ส่วนมากจะมีจีวรติดหมดนะครับต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเปิดมาเจอ อันนี้หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ด ก็มีนะครับจีวร ปู่ครับส่วนมากทุกองค์จะต้องมีนะครับมีจะต้องมีเลยครับ อันนี้มีน้อยนะครับมีแต่มีน้อยอันนี้ครับ ก็มีติดนะครับมีติดนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับมีติดตามตามพื้นเห็นไหมครับ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเจ็ด พระผงพิมพ์พระพุทธพระผงพุทธเขียนว่าพระผงพุทธเจริญทรัพย์ พระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับพระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับ หรือจะเรียกว่าพระผงพิมพ์พระพุทธก็ได้ประมาณนี้แหละครับ เอาองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีทั้งแกะซีลและไม่แกะซีลนะครับจะเอาแกะซีลก็ได้นะครับหรือจะไม่แกะซีลก็ได้นะครับผมมีนะครับ ผมมีไม่แกะซีลประมาณทักเจ็ดแปดองค์นะครับแล้วแกะซีลประมาณเจ็ดแปดองค์นะครับอย่างละครึ่งครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ผมรับประกันพระแท้ทุกกรณีนะครับประกันพระแท้ทุกกรณีนะครับสบายใจได้นะครับ ซื้อขายกับผมพี่ได้พระแท้ด้วยนะครับพี่ได้พระแท้นะครับแล้วก็แล้วก็ผมขายให้ไม่แพงนะครับ ผมรับประกันได้เลยว่าผมขายให้ไม่แพงนะครับแล้วผมประกันคุณภาพนะครับคือประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับนี่ครับ สามสามสามสองโอ้โหน่าจะตองสามเลย สามสามสามสองนะครับนี่ครับ ใครสนใจก็ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ พระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับ เรียกเต็มว่าพระผงพุทธเจริญทรัพย์ตามหน้ากล่องนะครับ พระผงพุทธเจริญทรัพย์นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สิริจันโทนะครับเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวนะครับที่ระลึกงานบุญบูรพาจารย์นะครับสิบสิงหาสองห้าหกหกนะครับ ทอดต้นพระป่าสามัคคีนะครับวัดเจริญศรัทธาราชนะครับ ตำบลบางปะไหลนะครับ อำเภอ อ่านไม่ออก วาลิอะไรภูภูนี่ครับจังหวัด สกลนครนะครับ สรุปง่ายๆคือ พระผง พุทธเจริญทรัพย์หลวงปู่ศิลาเสกครับสรุปง่ายๆคือพระผงพุทธเจริญทรัพย์ครับหลวงปู่ศิลาเสกนะครับปีสองห้าหกหกนะครับปีสองห้าหกหกครับในงานที่ระลึกบุญบูรพาจารย์นะครับในงานที่ระลึกบุญบูรพาจารย์นะครับนี่ครับตามนี้นะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพครับเอาองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับท่านที่เห็นคลิปนี้นะครับเอาแปดร้อยห้าสิบบาทพอครับ สนใจศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ